สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ งานเข้าแล้วค่ะ งานเข้าเสี่ยกรแล้ว รถติดแล้วค่ะ มันจะเป็นดินทรายอ่ะ มันเหมือนมันจะยุบตัว เสี่ยนุไปไงนะทีเนี้ยมาดูเสี่ยนุเสี่ยนุจะออกฝั่งไหน เสี่ยนุไปไม่ได้ ตอนนี้รถเสี่ยกรติดอยู่ค่ะ เอามาดูกันค่ะ เสี่ยนุจะถอยตูดชน
มาดูช็อตเด็ดกัน อ้าวช็อตเด็ดมาแล้วเสี่ยนุกำลังจะถอยดันตูด
นี่ค่ะ ดูเบื้องหลังค่ะ นี่ช่องตีเล็กสายมันค่ะ
อ้าวขึ้นรถเลยเตรียมตัวครับ
ถอยตูดชนค่ะ เอาเอา เอา โอ้ ขึ้นแล้วค่ะ สุดยอดรถแรงมาก เป็นหลุมเลยค่ะ ไม่รู้ใครจะมาติดอีกนะเนี่ย มาหลอบสองอีกติดเลยเดนี่ นี่ค่ะร่องรอยเมื่อกี้ มาดูเสี่ยนุนะเสี่ยนุ เอาให้ติดมันเจ้า มาลุ้นกันค่ะ เสี่ยนุจะเล่นท่ายากไหมนี่ หรือจะยังไงนี่ โอ้ไม่ไปไม่ไป เอา โอ้รถแรง เอา เกือบ เสียงท่อลั่นเลยเสี่ยนุ ทางมันค่อนข้างจะเริ่ม ดินมันเริ่มจะยุบแล้วค่ะ มันเป็นดินทราย มาลุ้นกันค่ะ จะมี เสี่ยอ้นจะรอดไหม มาดูกันค่ะ เอา โอ้ รอด ต่อไปเป็นรถ เสี่ยตี เข้าไปแล้วค่ะ ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ มารอลุ้นกันจะมีช็อตเด็ดให้เราชมอีกไหม ออกมาแล้วค่ะ นี่เป็นรถเสี่ยเกต มาลุ้นกันจะติดไหม สงสัยไม่มาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เกือบไม่รอด รถเสี่ยนุมารอบสองแล้วค่ะ ไปเทได้กลับมาแล้วรถเสี่ยตียังไม่ไปไหนเลย รถเริ่มมาเพิ่มอีกคันหนึ่งละ น่าจะเป็นรถเสี่ยปาล์ม นู่นค่ะ คันสีม่วงมาเพิ่ม รถเสี่ยตีกำลังจะออกมาแล้ว โอ้ยร้อนร้อน คุณจะขึ้นรถละ ช็อตเด็ดน่าจะยังไม่มีละ เขารู้ทันแล้วทางนี้มันไปไม่ได้ เขาเปลี่ยนเส้นทาง ฝั่งนี้ก็มารอใส่ดินเหมือนกันค่ะ มีรถเสี่ยอ้น รถเสี่ยปาล์ม แล้วก็รถเสี่ยกร มารอดูรถเสี่ยตีกันค่ะ จะรอดไหม ไป ออกตัวมาแล้วค่ะ โอ้ รถแรง รอดเฉยเลยค่ะ ควันขโมงเลย โอ้ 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 อุ้ยทำไมรถควันออกเยอะแท้